สาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรม มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร วันนี้เราจะพาทุกๆคนมาทำความรู้จักกับงาน HR คืออะไร ไปเริ่มกันเลย HR ย่อมาจากคำว่า Human Resource หรือ Human Resource Management นั่นก็คืองานบริหารทรัพยากรมนุษย์นั่นเองนะครับ ซึ่งก็คืองานของฝ่ายบุคคล หรือการบริหารทรัพยากรมนุษย์ โดยการใช้กลยุทธ์การวางแผนให้มีความสัมพันธ์กับทุกๆฝ่ายในองค์กรให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยจะต้องบรรลุวัตถุประสงค์ในการทำงาน ไม่ว่าจะในธุรกิจใดๆก็ตาม ทั้งต่อการทำงานเป็นหมู่คณะ และการทำงานคนเดียว และต้องมีการพัฒนาปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา โดยผู้บริหารองค์กรต่างๆนั้นจำเป็นจะต้องคัดเลือกและเฟ้นหาบุคคลที่จะมาทำหน้าที่ในการบริหารทรัพยากรมนุษย์หรือฝ่ายบุคคลให้ดีพร้อม เพราะเป็นตำแหน่งที่ต้องทำหน้าที่ในการคัดสรรบุคคลเข้ามาทำงานร่วมในองค์กร ซึ่งจะได้พนักงานที่ดีหรือไม่ดีนั้นอยู่ที่ HR หรือฝ่ายบุคคลนี่แหละครับที่เป็นคนคัดกรองเบื้องต้น HR มีหน้าที่อะไรบ้าง ไปฟังกันเลยครับ คุณสมบัติของผู้ที่ทำหน้าที่เป็น HR ที่ดีมีอะไรกันบ้าง ข้อ1นะครับ ต้องเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้อื่น 2. ต้องเข้ากับผู้อื่นได้ง่ายครับ 3. มีความยิ้มแย้มแจ่มใส ใบหน้าต้อนรับผู้คนอยู่เสมอ 4. ต้องมีความรู้รอบตัวพอสมควรครับ เนื่องจากต้องคอยตอบคำถามพนักงานและทุกๆฝ่ายในองค์กร 5. เป็นผู้ที่มีความน่าเชื่อถือ พร้อมกับสร้างความประทับใจได้เสมอ 6. ต้องช่างสังเกต คอยติดตามข่าวสารต่างๆ ทั้งภายในองค์กรและภายนอกองค์กร ตลอดจนคนในองค์กรด้วยนะครับ และข้อ 7 ต้องมีความรับผิดชอบต่องานและหน้าที่ของตัวเองอยู่เสมอครับ หน้าที่ของการทำงานในตำแหน่ง HR มีอะไรกันบ้าง ไปฟังกันเลยครับ 1 เลยต้องรู้จักการกำหนดกลยุทธ์หรือหลักในการบริหารทรัพยากรมนุษย์ให้ดีและเกิดประโยชน์สูงสุดได้ 2. ต้องคอยวางแผนในการรับสมัครพนักงานที่ดีและมีประสิทธิภาพเข้ามาทำงานในองค์กรนั้นๆได้ครับ 3. ต้องมีการฝึกอบรมและพัฒนาตนเองและองค์กรอยู่เสมอ 4. ต้องคอยประเมินผลในการปฏิบัติงานต่างๆของฝ่ายบุคคลในองค์กรนั้นๆ 5. ต้องสามารถดำเนินงานการจัดการวางแผนในงานระเบียบวินัยของการทำงานได้ครับ 6. ต้องดูแลเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยของพนักงานต่างๆได้ครับ และ 7. ต้องคอยส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์ และรับผิดชอบเรื่องระบบข้อมูล การตรวจสอบ ตลอดจนการวิจัยด้านทรัพยากรมนุษย์ได้ดีครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการทำงานในตำแหน่ง HR ของบริษัทหรือองค์กรต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งสำคัญอย่างมากตำแหน่งหนึ่งเลยทีเดียวครับ เพราะหากขาดตำแหน่งนี้ไป ก็จะทำให้การทำงานของบริษัทหรือองค์กรเกิดการติดขัด และไม่สามารถเฟ้นหาบุคคลหรือพนักงานดีๆ เก่งๆ เข้ามาทำงานภายในองค์กรได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ การสรรหาบุคคลที่มีประสิทธิภาพ สิ่งแรกที่องค์กรควรคำนึงถึง เมื่อต้องการคนเข้ามาร่วมทำงานองค์กรก็คือ บริษัทต้องการคนแบบไหน ฝ่ายบุคคลจะทำหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลจากฝ่ายต่างๆ มาวิเคราะห์ ตลอดจนกำหนดคุณสมบัติ ไปจนถึงประเมินจำนวนคนที่ต้องการ จากนั้นจึงเริ่มกระบวนการสรรหา ซึ่งจะมีขั้นตอนหลักๆ นั่นก็คือ ประกาศรับสมัครผ่านสื่อหรือช่องทางต่างๆ อาทิ เว็บไซต์ของบริษัท การใช้บริการบริษัทจัดหางาน ประกาศรับสมัครงานในหนังสือพิมพ์เป็นต้น 2. การคัดเลือกใบสมัครของผู้สมัครที่มีประวัติน่าสนใจ มีทักษะ เหมาะสมกับงาน มีประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กร 3. เรียกผู้สมัครงานที่สนใจมาสัมภาษณ์ โดยเตรียมการสัมภาษณ์ตลอดจนการทดสอบให้เหมาะสม 4. ประเมินคะแนนรวมของการสัมภาษณ์กับข้อมูลของผู้สมัครที่มีทั้งหมด 5. คัดเลือกผู้สมัครที่เหมาะสมที่สุดมาร่วมงานกับองค์กร จัดปฐมนิเทศพนักงาน ไปจนถึงการฝึกอบรมที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานครับ ความท้าทายฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ เป็นฝ่ายที่ต้องติดต่อกับผู้คนมากมายหลายระดับ ทั้งในและนอกองค์กร งานนี้จึงเหมาะสมกับคนที่ชอบเข้าสังคมและพบปะพูดคุยกับผู้อื่น และท้าทายสำหรับคนที่ชอบบริหารจัดการคน ตลอดจนพบเจอกับผู้คนที่หลากหลายรูปแบบด้วย นอกจากนี้ฝ่ายบุคคลยังต้องสนใจพัฒนาและเรียนรู้ตลอดเวลา โดยเฉพาะองค์กรความรู้ที่เกี่ยวกับองค์กร หรือมีผลต่อพนักงาน รวมถึงเข้าใจลักษณะของแต่ละแผนก เข้าใจสถานการณ์โดยรวมของบริษัทได้ และเมื่อเกิดปัญหากับพนักงาน ฝ่ายบุคคลก็ควรจะต้องให้คำแนะนำหรือช่วยให้คำปรึกษาได้ครับ และในการสรรหาบุคคลฝ่าย HR จะต้องวิเคราะห์ถึงความเหมาะสมของผู้ที่มาสมัครงานในตำแหน่งนั้นๆ ได้ ทั้งยังคอยปฐมนิเทศให้กับพนักงานใหม่ และติดตามผลการทำงานได้พร้อมกันด้วย ถึงแม้งานของฝ่ายบุคคลจะดูเป็นเรื่องที่ยาก แต่ก็มีความท้าทายสูงมาก และสามารถพัฒนาศักยภาพในหลาย ๆ ด้านได้ทีเดียวครับ ทั้งนี้การเฟ้นหาบุคคลเพื่อคัดเลือกเข้ามาทำงานองค์กร ไม่ได้เพียงแต่ค้นหาบุคคลที่เก่ง แต่ยังหาบุคคลที่สามารถพัฒนาและต่อยอดทำให้องค์กรเจริญเติบโตได้ในอนาคต และประสบผลสำเร็จสูงสุดครับ ขอบคุณครับ